ยืมรถข้าเจ้ากระต่ายค่ะข้างทางออกจากบ้านแล้วก็ตายแล้วก็ไปยืมอีกน่ะยังมาทันได้ไปอยู่หงมออันนั้นบ้านยังไงกันกระเบาซ้ำเขาไปตัวนี้นี่นะเขาไปส่งเขาโอ้ไปใกล้ๆในบ้านนี้เพิ่งวานอะไรใช่เพิ่นสิวานได้มีที่เพื่อนเอายาให้กินนั่นแหละหักเลือดเขาให้ไหลออกไหลออกอยู่ดนียน่ะจะนี้ยังออกอยู่บ่ขันบอเมื่อวานมันก็ไม่ได้ออกมันไม่ได้ออกหักไปกินน้ำผอดแล้วไหลออกไหลออกยังเขาเหนื่อย กวนหม้อเอืมอ้าวก็เลยเคยกินยังจเห็นเากิ้ไหมกจยังว่าพิษจเมือยบ่ตอนนี้มื่อยิ่นบริสันน้ำเกลือเห็นบอเราวลาเลือดได้กินน้ำหอนเราอ้อ้าวไม่ยาหูว่าาุกไผกินยังเร้เขาบริหูแล้วเขาไปไผไปหน้าล้วบ่เราบริกินยังเราบ่้าบ่บริกินยังบริกินก็ทำพิษ บริคินกับเจ้าทางในเจ้บริเจะไปอยู่ตลอดบบบนเจ้าพอบริอยพึ้นอยู่ภาอยู่กำยิ้นเย็นือ่าอยู่กำย็นเขาต้องเขาล้ำยังอบอกว่าเจ้าก็เป็นเมียนาบหูส่หูหางลูกไพบริหูรมอไปอกันดจังใดบอกทมถึงตรงเจ้าบริสึกกนลับลูกไ้าบล้ กับทักทายสบายดีผมพี่น้องเอฟซีเบอร์สุขสุขคนเยอะเนาะอามันี่ก็ทัศนุกาเดินทางมาพี่รองพี่พี่รองเอบ้านหลงพุงเนาะพี่พี่น้องเนาะอ่าก็เห็นทางอ่าบัจจิตเนาะก็หลายคนพี่พี่น้องไอที่มาหาทางเพิ่นพี่พี่รองเนาะที่ว่าเราออกลูกไม่เด็กะอ่าบ่อยอยากเลี้ยงลูกอลไรเนาะพี่พี่น้องเนาะแต่ตอนนี้เนาะ คือได้ยินข so? ่าวว่าทางลูกเพิ Now, ่นบออยู่แล้วพี่น้องเอ้ยแต่ทางสนองกับกบปสาเหตุกันยังบอกรายละเอียดเนาะพี่น้องเนาะก็คือว่ามาครั้งแรกพี่น้องเอ้ยมานำทางบอกจิตเพิ่นเนาะเพิ่นพามาอ่ะจังไรรายละเอียดเนาะทางสนองกัสิข่าไปโอไปลมเด้อว่าไปไทไปทามเพิ่นเพ่พี่น้องเอ้ยอ่าที่เป็นที่มาเดี๋ยวไปนักอบครัวเพิ่นเป็นจังไรเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจึงตัดสินใจแบบ แบบนี้ะนะครับพี่พี่นอ้องจังไรสนองกระชิบเอาไปโอเวอรลมต่อปากกันเลยเนาะโดยพี่พี่น้องเลยเนาะก็ะถือว่ามาหอนมาถึงแล้วพี่น้องเลยนี่กระเลนซานลานเป็นเพิ่นเนาะเพระาะว่าทางเฮากะนั่งท่าจักพักหนึ่งแล้วพี่น้องเลยอ่าพึงเห็นเพิ่นมาเนาะ ไมใ <laughs> ส่แหละไปทางไหนบอกเอออันนี้เงินพ่นไปพลอยเสนออ่ะพี่น้องขึ้นไปถามเพิ่นเลยเนาะอ,อืมกินยังไงพักผ่อนบ่ มาเลยอ่ะมาแต่าหามอทาหมอขวบาะได้ยินนั่นถ้าไม่ยาจะว่ามาแต่หาหมอเอาสบายดีโดยโอ้มีเพื่อนไทยเจ้าวะบอ,อเพื่อนพยาศาเพื่อนน้องสายละโอ้ทีนี้ได้อาการอาการ,การคือว่าลไปหาหมอขเจา้าไปยืมรถขเจ้าก,ก็ตายค่ะ ข้างทางออกจากบ้านแล้วก็ตายแล้วก็ไปยืมอีกนะยังมาทันได้ไปอยู่ห้องหมออันนั้นบ้านยังกินกระเบาซ้ำเอาไปตินในนี่นะเอาไปส่งเขาโอ้ไปใกล้ๆในบ้านนี้เพิ่นวาแนวะไรจชะเพิ่นสิว่าแนวะไรมีที่เพิ่นเอายาให้กินนั่นแหละทางเลือดเท่าแห้ไหลออกไหลออกอยู่ด้วยนะแต่นี่ยังออกอยู่บอขึ่นบอกเมื่อวานมันก็ไม่ได้ออกมันไม่ได้ออกหักไปกินน้ำหยอดแล้วไม่ไหลออกไหลออกยังเขเมื่อยที่ว่าจะกินยังผิดบ่ บ like um, ่ได <Yeah. S 2> <maybe? S 3> no. mm ้ก hmm. oh ินยังพิษไม่รู้ว่าไม่ได้กินพิษผัวเจ้าว่าพิษเจ้าไปน็นกังกินกวหมอแพทย์อือ้าวก็เลยเคยกินย่างเ็นเคยกินนะเจ้าก็ย่างว่าพิษเจ้าเมื่อยบ่ตอนนี้เมื่อยอยู่นไ่ได้ใส่น้ำเกลือเห็นบ่ไม่ได้ใส่ยังน้ำมีแต่เอายาเป็นแทงเอาไว้โอ้ไปเด้อเพราะว่าเมียจะเมื่อยเลย เอาลิคให้อาไปบ้หละอน่ะใหาไปคือบ้าเปกินตอนนี้ได้กนม่เอเอเออเออเออคือดูกนี่เสียเสียมือไรดูกมือวันมือวันและอนเร้านดูคนเรกบะอเอ เจ็บแอลนอนนอนอิงก,ก็ได้เจ้าคุณไต้มน้ำให้เมียเจ้ากินค่ะต้มน้ำห่อนน้ำเย็ต้มน้ำหอ่อนอะไรเออ,อเออเออ้มน้ำห่อนอะไรมันจังเลือดเอาจังไหลนะเจ้าอะไรกินอยู่พายอยู่กำอยู่บ่ออยู่หออยู่กำเย็นแล้วข้เจ้าต้องให้กินน้ำห่อนแล้วจังเลือดเอาไหลไหโอ้เจ้าอยาพาดกินแนวใดแนวหนึ่งเด้อเพราะว่าเจ้าได้ลูกใหม่เด้อือคือว่าคนแรกเนาะอือผู้หญิงผู้ชายผู้ลูกนั่นนะ เพิ่ลกับปอยู่น้ำเนาะสมใจชุมเจาะไปอยากเลี้ยงเกลือพผนและเป็นไข่บ่อืมเป็นไขบ่บด้พาไปหาหมอไปหาแล้วครับเช่นแล้วไ,ไปก็ไปแต่ห้หมอแถวบ้านอืม,อมไปหาแล้วไปหาซองซ้ำเถือ่หหอนผงกับประเป็นไข่บบ ไข่เดี๋ยวเจริญไปเลยไข่จังมาซองขึ้นจังเลยไปอ,ไนนะอ,อ,อื่มเหนื่อยนะบ่สนซนเนาะสไลด์เหนื่อยเอื่มเจ้ากับบัวพะอ่ะกินคือพิษคือว่าอะไรมันแบบว่าเจ้าก็ได้ลูกน้อยคิดว่าลูกไปอยู่กินอยังก็อยากอยังก็ก,ก,กินบ่ได้ไล้มันผิดกรรมคือเกา่าไรเออเท่าลูกใหญ่เพื่ออะไรยาพะต้มก็กได้นะคขนาดไหนก็ไปห้องหม้อแล้วนะเฮ้ย พอกินน right. uh ้ำฮ้อนแล้วมันจังเลือดไหลนะท่านบอมเื่อวาต้มบ้านต้มยังบ่มีบ่บ้านบ้านว่านว่านอะไรก็จะต้มนะว่านแกผิดเออบ้านแกผิดถ้าคอยกินใส่น้ำฮ้อนแล้วมันจังออกเลือดค่อยกินน้ำฮ้อนกันเก็บคือเมื่อคืนก็ไม่ได้เห็นเลือดเจ็บท้องซื่อเจ็บซื่อโอ้ค่กินน้ำฮ้อนแล้วเลือดออกไหลออกเลบอก่าตั้งแต่จะได้ลูกมาไหนมันตุ๊ดแล้วบอกเดือดฮะตุ๊ดแล้วเอาแบบ ซีมือแล้วบเห็นเบ้นวันนี้เขาเอาลูกไปห้องมอลูกเป็นแล้วกัเขาขี่รถแบบเทวานทางนะมันต้นขุมต้นนันก็เหนยุ่เรือทางอปมันกระเทกในเคืนลูกเขาเนาะคันจะไปกันไปนรอไปเบาปะทะทางนันเพิ่นเบา่นขึ้นมาเวียกได้เพิ่นยังเห็ดเวียกอยู่เออทะจังน้อย อืมต้นบ้านต้นบ้านนี่ก็ต้องมีสูตรมันได้7พันบ่อืมถูกแล้วจ้าเอาเป็นใบให้อืมจะยำนี่เพจะปลูกเด้อือจะซื้อจักหนก็เจ้านี่ซื้อใบใบอายุจักปีเ8อืมกินน้ําฮอบ่บ่บ่ได้ฮอ บบียกรนหอนนะต้มชุบแล้วเออเออกินเยน็นเนาเพราะว่าเขาอยู่กําเย็นยันว่ากินหอนเลยยันมันผิดนะอ,อืมอ,อือชิมเจ้าเห็ดไห่เห็ดนาบอกมีไห่นาเห็ดห่าเห็ดน้ำคนอื่นเขาเลยเอ,อือห้าเห็ดห้ายังหา,าาหาเห็ดน,น้ำเขาแล้วก็พอเป็นไห่ขเขาใหน,น้ํำกินเหมืนบอกอือ,อ เจ้าคนบ้านไหนเจ้านี่โอ้พอเสียงป่าโอ้ทางพูนซุนนำทวยเคยเคยไปอยู่หมู่บ้านเจ้านี่ไกลเตอะมาเอาพัวอยู่นี่นอเอากันจากปีเดียวนี่กำลังได้ปีเดียวปีหนึ่งเออแต่ที่นี่ก็เห็นในคลิปคือว่าอยากเอาลูกให้คนอื่น,น เอาลูกให้คนอื่นแล้ให้คนอื่นเลี้ยงแล้เพราะว่าสุขอยตอนมันเจ็บแล้วสุขอยรถบ่มีเงินสิไปหาหมอเนาะแต่ลูกทรมานก็สิให้คนอื่นเลี้ยงเอ้าให้เขาไปปู่เอาอือเจ้าก็คิดจังซั่นเนาะเอ้าเจ้าของสิเอาไปเองเพิ่นว่าบ่มีเงินกวาสิปาให้มันตายว่าอืบ่อย่างนั้นก็ยืมปู่ยืมย่าบ่มีบ่อืบ่มีแล้วเขาเนนั่นแหละเขาก็บ่มีคือกันเนาะ ืมแต่ก็เลยคิดไปทางนั้นอยู่มหาการยันทุกยันยะยันทุกยันยะคือว่าผัดมันเจ็บเห็นมันทรมานทำมันอุกใจเทำมจะอุกใจยันมันตายและให้คนอื่นเลี้ยงขณะมันมีชีวิตอยู่นะออืมอืม,มแต่บัลลียากทางเจ้าได้สะบ่มีเป็นเสียเปแล้ลวไปเบิด ก็ไปคันมาพี่น้องทางอยเขาไป,ไปมีเตีนน้ำเบาหน้าเศร้านอกองแม่และไอ้ของแม่และอีแม่ก็ไปจักอยู่สายยาอะไรติดต่อหากันโอ้แบบไปเลยไปเลยอือพอไดต่างคนต่างไปเอาอยู่บ้านเมื่อยู่บ้านในพอก็ได้ซองปีสามปีในพอกระเสียไปปีไกายอมแต่เพ <ừ. S 2> ื่อน hang, ห้างเพื่อนกนลังน้อย พี่ช่างก็บ,บมก่มีทางเฮาก็ได้อืมถ้ามีให้นากก้าตะกะอยู่ที่ทางเจ้าทางเฮานั่นก็คงพอซีมีอยู่หักคือว่าและเฮ่าคนเราเท่านั้นเนาะจะบอกไม่ยิ่งนะั้นบ่ได้มีซีพี่ช่างโอ้เรพวัพวเงินพัวเงินแหงบมีหยังอือๆมอืไบริยูน้ำพอน้ำเม่เบอกสันนีดก็นเนาะแบบได้พัวได้นี้ออกจากเครล่อืมหฮีตคอมเป็นแบบนั้นบอก โอ้ oh. แต่ผู้ชายมีสิทธิ์อยู่เฮือนผู้ชายนะมีสิทธิ์อยู่เฮือนเอามุนมัม้งเป็นแบบนี้เนาะแม่อือแต่ใดจะห้ยม่ยมิง,งที่ว่าอ่อนเอให้อยู่เฮือนอยู่ชาแนลพ่อน้าแม่ไม่ยิงเลี้ยงพ่อแม่ใต้แต่ยังผู้ชายได้หมุนอ๋อสั่งวะแม่เพราะว่าผู้ชายมีสิทธิอือื แต่เจ้ามาอยู่น้ำดูน้ำผัวนี่กับประมาณปีชงปีบอกปีหนึ่งปีหนึ่งเดยได้ลูกผู้หนึ่งโดยอือผู้เสียใจอยู่บ่ดูเสียเข่เสียแล้วอาจจะเสียได้มาอยู่น้ำเฮาอืม เด้อว่าคือเป็นนําเฮาเว้าอันว่าสิให้คนอื่นนี่นั่นบ่เพิ่นเนาะอิจใจเนาะฉันว่าสิบ่ให้กะเห็นมันเจ็บทรมานอยู่เนาะเป็น2 0 0 0ไข่ขึ้นสูงนะวาง่ายๆอระวังตัวเองบนีบ่ให้เกิดบนีลูกเฮายังบ่ได้ตั้งดักอยู่บ่นี่อว่าตั้งเอา ท่านไนม่มีพี่ช่างนะเฮานำคนว่าเอาลูกนำไม่ได้ว่าเฮาตั้งใจว่าเซียเอาลูกนะเพราะว่าเฮาบวชเฮากิยนยาเฮาก็บ่เคยกินโอ้ล่อยเลยเบาไงซะขนาดเจ้าคลองท้องยังบวชว่าจากเดือนจากเดือนอืมถ้าออกออกนี่ก็ไม่ไปหาหมอ,อได้ธรรมศาสตร์เลยได้อยู่ไส่อะไรมาเนี่ยยุนี่เฮือนเลยน่าจะเฮื่อนอือ ไปกวดป้าสิชังอือือหอฮเนาะผมเอาให้เฮือนก็บ่แม่นเฮือนเจ้าของบ่ได้เฮือนน้องสาวเือนน้องสาวน้องสาวไปใสซะไปกุฏิได้อีนี่พวกอือันนี้อ้ายเนาะอเป็นอ้ายโอ้ก็ได้ให้อันทางนี้อยู่ก่อนอือันนี้นี้นี้มันไปเป็นเองน เพป็นก็ให้ยากินเยาเจ้ากระพังเมืองอาการเจ้าก้อนจะกินอะไรยาหงมอแกกบาลกินยาต้านนานาเดือดไปหงมอแกกบาลสิไปเดี๋ยวนี้เลยเอากระโดดไตยออกบ้านนี่กระโดดไต่เลยก็เอาไปขึ้นรถเขาเลยเออไปยืมรถใหม่อีกแล้วพี่เจ้าก็ไปส่งให้ไปในหงมอเออ ผู yeah. ้ส <tampoco S 2> ิลาว่าเราเมื่อยดายเพราะว่าเลือดมันออกหลายแล้วบ่อ้าจ้บ่ด้อยู่อยู่ค้ำจ้บ่คลําอือเจ็บแล้วไปแน่นๆแน่นๆแน่นอกบ่อันว่าใจตายายงาไปหลายนะยลมยยังจับมาก็บอก่บอกูไผนี่ไปยัอือไปตลอดหลายบ่ได้อือดิมาว่าไปตลอดบ่ได้คือว่าเรารู้บ่จักบ่เจ้าั่นแหออกเป็นโตนี่ เอาไปโตแล้วอืมออกไปโตแปลว่าเฮาบ่ได้นานาบ่ได้อยู่พื้นอยู่ไผแล้วเฮากินกมเย็นลูกก็ใหญ่ดีบ่ลูกนะเออโอ้ส่งปตาสิเฮียแล้วอืมจกเตื้ออยู่ดอกมาเฮาบ่ทันแบบไขึ้นไยังก็บ่จักไขึ้นสูงเนาะกน้อยไขนสูงคือว่าอันนี้อันนี้งหมอมางเจ้าาให้แไนดูาาถาเจ้านี่แหละ จะพอโอ้ลงกับเพิ่นได้อยู่บ่ล่ะแม่ไข่เข้านั่งไล่ค่ะเมื่อยจะนอนเมิบก็ได้เจ้าก็บ่ให้เพิ่นใสโลมสเลมให้เนาะไปนาไหมอตัวนี้บ่มีซะบบ่มีนมมีแต่เฮาสิใเฮาก็บ่มี่เจ้าเอายาให้เจ้าซาบ่เจ็บหันเจ็บซ่อยเมื่อยให้เจ้าเว้าิ่อยเมื่อยเจ้า เขาจ้เอาไปเร็ว่ามันอยากใส่ฉลูบอกเบสอ,อือโอ้บอกได้เพิ่นพานอาการแล้วแล้วเราผื่นบกกะใส่เพราะว่ายาเย็นยาเข้าไปตีเจ้านะดินี่นั่นเดี๋ยวนี้มันมันเริ่มขแบบึ้นแบบน่าจะผื่นแบบผื่นผื่นย้ํคือมันแบบมีฮอวกินแบบคาร์คอนโอ้ มันแบบจะหลอจะหอขนาดเนาะองามันจะคือก็ำังอาการแบบผิดกำลังหมดนี่จ้าวอ้กินแบบว่ามันก็ตีกินหวลยกําลังเป็นเมื่อกี้ไม่ห็นมันนี่อากาศมันหนเนาะมันมีผลาะพลมบอให้ับม้กตอนมาต่เือดคอยสุดเข้าหลือเข้าเกาะระอย่าเลยแต่ลูกอายุอย่ามันสอดมันใหม่น้ะวันอัชราใหม่ทาร่าทักใหม่นั้นมันสอด ให้หลหญ่เข้ามาเกาะมันขาดเเขาให้สามาให้นี่ผัวเขาไปเป็นปั้นคณะเอาเรกว่ามีคนมาให้อืปั้นกระเทน่พนเลยตาเขาให้กรเจ้าเอาอยากได้เงินเขาให้อยากได้เขาเขาก็ให้อืมเขาก็ได้เรืเอาเขาอือเขามีเขากินเนาะเพรา้เยแต่ละมือชุ่มเจ้าก็ไม่ได้อยู่จื่ซื่อนม่นเองบ่ เออไปนี่ไปหันเอาไปให้เตาถ่านปั้นขั้นหน้าช่ยเขาอืมอืมวันเก้าวัดเศษหน้าน้ำเขาอืมหัดกันเดี๋ยวนี้คือเจ้าดำอะไดำได้ฮัดซีฮัมเมอรนนะโอ้ผู้ที่เคยเห็ดน้ำหันบ่ผู้ที่เห็ดน้ำเหมือนเลยข้าวดำตาในข้าผัดตาแบบนี้เลยอืมอืมอ่ะเห็ดเนี๋ยวได้สิเจ้าเจ็บเจ้าเป็ดนี่เจ้าจะไปสุเนาะเจ็บเป็นเห็ดบ่ได้แล้วเขาบหันหัวแห้ง มันบ่ได้ง่ายได๋โอ้ยเนาะแนวมันยิงเฮามันโป่งอยู่แล้วเฮ็ดงานหนักก็บ่ได้นี่สิเจ้าพักพแล้วก็ให้ลูกให้ผัวไปเท่านั้นแหละให้มีย่าแล้วเบิ่งซอยกันมันใกล้กันเด้อพ่งพาพ่อแม่ทางนี้อันนี้ได้บอกซื่อบ่เอออยาานั้นก็ให้กินให้ยังอะไรบอกให้กินอยู่อือต้องอนําแหก็บอกอยู่ บกินบ่ได้เด้ตัวเองบ่ดีบ่ได้ได้ภายในของเฮาเนาะ่ากินยาตาคนไทยก็บ่ได้เมเมจีย้าในมหีไนจะไปให้เจ้าอันผักพรด้วยสเด้อะักพรเออผักพรมีมีบก็ได้อ่ะให้เป็นผักพรก็ไี่น้องเ้ยเดี๋ยวก็นั้นเนาะอย่าละมือทั้งพัวเห็นยังสากินน่ะดังไทยต้องน้ำห้อนแล้ว จะนํบาบไวเดี๋ยวไดนไปถามเราเด้อผัผผวๆค่ะติดตามเมียนี่พห้องมองก็ไปรถห้องมองอันทาาแหวตปากเทนี่แล้วบริยะเขาเนี่โดนไปกวดกมตปะมอแล้วก็หาเราหรอกคนกินน้ำมอเนยังซ้างมันก็สร้างให้เลือนใ้ง่ายซ้ำเราบาเลือดได้กินน้ำหอ้อนเราโอ้ะอะไม่หย่าหูว่าจะบาลูกไกผ่กินยังเขาได้เขาบริหู้ะเขาไหาไปหน้าไปไวไ้าเราบริกินยังเราบ่บริกินยังบริกินก็ทำพิษ บริขินกับเจ้าทางในเจ้าบริเจ้าไปอยู่ตลอดบ้านเนี่เจ้าพอบริอยู่ขึ้นอยู่พายอยู่กำเย็นไปแล้ววะอยู่กำเย็นเขาต้องขลังยังขลังขลังทุกอย่างทุกอย่างเ้าอยู่พ่ายยังยังขลังกินข้าวกับเพือกเขาหนึ่งกิโลได้ไหยกินมาอันนี้หัลลเนาะหนังลงแม่อย่าดุหนังลง้นถ้าก็นั่งแล้วว่าอย่ายืนนั่งคนนั้น S <S เอออันนี้ลูกสะพ้ายเราอยู่บ้านนั่นแถวเก่งเกาะไปพุป้นก็ชิเมียนนะวะชุ่มพันตะก,กี้เห็นอยู่ลูกเสียอะไรบัดเม,มเมื่อยบ่นี่แม่แล้ววะอืมไปอันดูให้น้ำอ้อยขอไปเห็นหน้าให้น้ำอ้อยอืไปเลยผัดมอนี่ยผัดเบร์มาบอร์รมาแล้วก็อยู่สามสี่ปีดีอะไรได้ห้ากับมหาขนีญได้อ้าวหากับแมเนียแล้วมาหาขนีญลูกชายเจ้าลูกกับพัวก่อน โอ้พหก็โควงเห่าวะก็โควงเขาอืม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 เขากระไรมันเดือดออกดายแล้วก็เมื่อยอันตรายได้ตัวนี้ค่ะไปหาหมอไปหาหมอร่วนๆเนอะตัวนี้ถ้าคือเสียยาเขาก็โกลกาซักจะเมื่อยเล้ดีเขายาอันนี้มันฉกได้เขาเปไม่ฉกโอ้ยสบายดี โอ้ลมทางไม่ง e. ่าเพิ่นเพราะว่าเราบวบไวแล้วเรานะเราเมื่อยเพราะว่าหันจิติดจิตันเราอะมันอยากไปหาหมอเราอบะเราสิบบวบไวไปจังไรแบบเขาก็ะบวชควบสิช่วยเนาะมีแต่หาหมอเท่านั้นแหละอ่าาแพทหาหมอเขาบอกว่าเนาชุดผู้เละบนเคนตรวจเป็นอาการเท่าผู้เละบางหือบางยาให้กินเนาะ เอ้มายกินแล้วเลยแล้วมาพอแล้วอืมเฮาอันนี้เฮาของเฮาก็แม่ว่าอยู่กับอย่คําบ่ได้เห็นนะเนาะแม่นๆแนวมันแล้วอีกเข้าอืมก็2-3มื้อนึงดูหเสียเมื่อวานนี้เนาะอืมเขาก็บ่จักดอกบ่ได้ยินเขาว่าเฮาก็ได้ยินแล้ตายแล้วว่าเขาจะไปไสคือว่าใกล้กันตื่นมาไปอีใดไปเียอืมไปพุ่นสะคุดหน้าซอยัวพุ่นเลย ซอยกัดอยู่พุทธเลยเอาล้านไปตื่นมาอีนะคะก็มาในห้องมอของกระดาไปนอนห้องมอบนต่างถอดดีคันแม่มันบาอยู่พุทธนล้เอากล้วยเติมนึงเป็นหนีเข้าเงินนะก็จะได้เอาล้านไปห้องมอค่อยก็ได้นะคะคือกันอยูกชายเลยมามาอยู่กันด้ให้อยู่เพื่อนหลังนี้ของน้องมาอยู่เพื่อนเนาะมานอนดิคือไม่จะนางแดงบ่อ่ะจังไลยเนาะ เบิ่งอาการเพิ่อนอะไรเพิ่นไก่คู่ว่าอะไอาศัยทั้งเจ้าดิเพิ่นกลับมาไกลอาศัยพัวทั้งนั้นพ่อแม่ทั้งนั้นกับบุมี่บ่บุ้มี่หรือว่าบ่อยอะไรคือว่าเราวอกว่าบ่มีต่างคนต่างไปคนที่ประเด็นเนี่ยบอ้ม่ว่าเจ้าก็เป็นเมียน่าบู่้ี่ส่วนฮูฮางลูกไพรโอ้ยจังใดบ่ถามถึงตรงจะไปฉิบกันกับลูกไข่บ่ได้ บอกท่นนังบอกชนใจเอบอกชนเออบริธามข่าวทรข่าวกันเลยขันว่าลายเย่าหมูห่าว่าเอาทำลูกอืมอือว่าเอาเขาหน้าไปเ่นกันเอาเอาตวเอาติ้งใช่คงไหวของก็ดีออต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างหากินนี้อหถือว่าเอาเอาเอาลูกไพ่นี่บริเต่งในเปลงให้ลูกชายเลยนี่เออ เอ่อมาได้บ้านเขาพี่เขาทามกินม uh> ันก <mm ็บมาไวพอยมยไม่ห <um mm ู <h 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 well> <h ้วะหู um> <h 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 ้มันไรอ่ะแต่เราบอกว่าฮามกัฮามก็เมบโบหินเราวะมีบประยูเราวะ ไปมาหันมาหน้าค่ะขบบริมีเงินก็กระจาคขายเงินนี่ขายดินนี้อยู่อืมชิไปอันเชียรคาอันนี้รูกเช้าขอยแ่กยเงินค่าันั้นซื้อดิน่ะสามหมื่นนะขายเฮือนังนี้อน,อนี่ใช้ขายบดนีขายถ้าได้บดเฮือนบดดิน,น,ดน,นดทะทำโมงสีงเอาขวบค่ะวะอืมหาแสนั่ถึงได้ ท้ายเลยใช่ออกไปอยู่บนท่างแป้งอ้อยเดินเดินนะที่ขอปั้นน้ำเขาอยู่หันพุกเคลื่อนอยู่หันเออเอาเงินไปเชียให้เขานั่นเออไปเอาเขาคืออะไรจะว่านกไวี่เข้าไปเหรอมันใน่มันนิษฐ์นะไรอเห็ดมันว่ะบามี่แล้วก็เห็ดมันนั่นมาแล้วบอกมันว่าหาให้ลูกหาก้อนอืออือื อ๋อจังไดคือว่าแหละมันเฮาก็บ่จักคนสิว่าเนาะเขาก็เบิ่งแต่มวดตบิดเ่ได้อีพั่นแหละอือทางไดอยู่นี้ได้นะได้นี่แหละได้ไผมาตัดหตัดหยังให้ตัดเองก็บอกให้ตัดเองาตูลูกไผน่ะตัดเองเขาบอกให้ตัดเองเด้อค่อยว่าเขาบ่กล้าด้่ยะอือเอามดใส่เลยแหละสิเป็นพ่อแม่นบ่ เอามีดไปตัดมีดนะโอ้โยมีหญ้ากน่าจะบ่ตัดเนาะเห็นอีสังก็บ่มีอืมไพ้พานี่ก็บ่เข้าบ่เข้าอีสังบ่เป็นคมเป็นเข็มโตนผู้น้อยเนาะสัมปิสิเฮ็ดเบิ่งว่าวร้านข่อย่นันเด้ว่าเฮือนนันยังใหญ่เฉยว่ไปหงหมอเขานี่ป้าไว้ก็ยังอันให้บ่ได้ใช้พื้วงว่าว่าใช้มือโพงยังเซาว่อือยังใหญ่จะได้เพิ่นเอาปีกไม้ปีกโตป้า พีอันนี้เลยบ่คับอือติวไม้ติไม้ที่มันแบบอกระแสนแต่เก่าอือๆนี่นกระแสนก็บ่มีเดมีแต่ิฮะังมีงเนาะให้ทางเนโอ้ลอมกันทางเฮาก็สิขอจบคลิปก่อน้่เด้ออะสวัสดีดาสวัสดีนะสวดีกันด้ยเนาะเนาสีพี่น้องเอ้ยเพิ่นกนอนเนาะจเมื่อยบ่ แต่ว่าพิจกรรมประมาณนี้แหละพี่พีดลองเอ้เนาะกรณีกับสีประมาณนี้เนาะอ่านอกพี่พีดลองเนาะถ้าสนองกับถามเพื่นบรรลายบรรลัยเพราะว่าทางเรากับเมื่อยพี่พีดลองเอ้เนาะกับทางเพื่อนกัสิไปหาหมอเพราะว่าทางอ่าทางมาจิตทางกัสิมาหมอบเงินหมอมยังให้ยยูพี่พีดลองเนาะแล้วทางเพื่อนก็ช่วยไปหาหมอหาหมอ ทางเฮาก็ได้แต่อุทลุ่มน้ำเยอะพี่น้องเอ้ลูกเสียเมื่อวานนี้เนาะทางเมียก็มีอาการเมื่อยแล้วก็นเนื่ยนะเอิกพ,พี่น้องเอ้แบบเดิ่ดง่วนเนาะไปหาหมอทันทีอ่ะจังไรคลิปนี้เนาะพี่พน,ออน้องเองเ้อเอก็คนใดเนาะเตึงแล้วก็อย่าลืมกดไกลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ท้าสนวันเด้เ่อยๆพี่น้องเอ้เพ่อมีกำลังใจชูวยกัเนาะอ่ะจังไรคลิปนี้ก็ขอกล่าวขมาสบายดี